สวัสดีครับ พบกับรายการเรื่องเล่าไทยในอดีตอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับคุณตาใจดีนะครับ สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
สมัยนี้เรามี Facebook มี Twitter เนี่ยครับสามารถแบบเวลาผมจะแชทไปหาเพื่อน ก็สามารถแบบพิมพ์ในโทรศัพท์แล้วก็ส่งไปเลย แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับคุณตาเขาสื่อสารกันด้วยอะไรนะครับ
อ๋อสมัยก่อนเนี่ย ถ้าไม่เจอหน้ากัน
ครับ
ตั้งแต่มีตัวอักษรก็มีการเขียนจดหมาย
อืม
เนาะเขียนจดหมายนี่มันเริ่มตั้งแต่ มีกระดาษนะมีกระดาษ
ครับ
สมัยโบราณคนคงไม่ ศิลาจารึก <laughs> ไปหากันเนี่ยนะ
ศิลาจารึกครับ
ก็คงตั้งแต่มีกระดาษนั่นแหละ
ครับ
นะกระดาษ ถ้าเราจะ อ่านประวัติศาสตร์เนี่ย ก็จะพบว่าบางทีก็มีการส่งจดหมายให้สายลับไปใช่ไหมสายลับส่งข่าวอะส่งข่าว
อืม ครับ
มีใบบอก
ครับ
ใช่ไหมใบบอกเหมือนจดหมายให้กันก็เช่นตอน ขุนแผนนะมอบตัวพระวิจิตรก็มีใบบอกมายังอะไร อยุธยาก็มีจดหมายแล้วแต่แสดงว่าสมัยนั้นมีกระดาษใช้แล้วล่ะ
อยุธยาอ๋อ ครับ
คนไทยก็ทำกระดาษเป็นนะกระดาษข่อย กระดาษข่อยกระดาษอะไรเงี้ยนะทำได้ ก็มีใบบอกมีการเขียนหนังสือ
ครับ
เมื่อมีตัวอักษรมีการเขียนหนังสือปุ๊บก็คงจะมีจดหมาย ซึ่งรูปแบบอาจจะไม่เหมือนจดหมายกันเนาะ ต่อมาการเขียนจดหมายส่วนตัวที่ว่าเนี่ย ก็อาจจะมามี ลักษณะผู้ชายถึงผู้หญิงก็มี
ครับ
ผู้ชายถึงผู้หญิง ผู้หญิงสมัยก่อนเขาบอกไม่ให้ผู้หญิงเรียนหนังสือ เหตุที่ไม่ให้เรียนมันมีสองอย่าง
ครับ
ก็คือบางคนบอกว่าเนื่องจากไม่ให้ผู้หญิงเรียนหนังสือเนี่ยก็เพราะกลัวผู้หญิงจะไปเขียนจดหมายตอบผู้ชาย
โอ้กลัวแบบว่าจะไปบอกรักไปอะไร
ไปบอกรักหรือว่าอ่านหนังสืออะไรเงี้ยนะ
<laughs> ครับ
แต่จริงๆคุณตาว่านะ
ครับ
เนื่องจากเราไม่มีโรงเรียนเป็นอะไร เป็นสถาบันนะ
อ๋อ
ต้องไปเรียนกับพระ
อ๋อ
พระเป็นผู้สอนหนังสือแล้วทีนี้เด็กผู้หญิงไปอยู่ใกล้พระมากก็ไม่ดี
ครับ
ใช่ไหม
อืมไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ
บาง ไม่เหมาะสมบางคนเป็นสาวแล้ว
ครับ
หรือรุ่นสาวเนี่ยอาจจะทำให้พระจิตใจ ไม่ใฝ่ธรรมะ
ครับ
ได้นะแล้วไปเรียนก็ รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยถือมากเรื่องพระกับสีกาเนี่ยนะ
ครับ
เราจะเห็นว่าเวลาถวายแค่ถวายของพระเนี่ยพระยังต้องเอาผ้า มารองชั้นนึงเพื่อกันมือพระกับมือสีกาไปโดนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคนสมัยก่อนเนี่ยมัน ความห่างไกลเนี่ยมันทำให้ spark ได้เร็ว นะ spark ได้เร็ว
ครับ
ทีนี้ก็ มีคำเรียกว่าเพลงยาว
อ
หมายความจดหมายืเนี่ยนะเพลงยาวบางคนก็เลยเขียนยาวๆเลยเขียนเพลงยาวๆเป็นเพลงยาว
ม
รบพม่าที่ท่าดินแดงรัชกาลที่หนึ่งท่าน
ครับ
พระราชนิพนธ์ไว้ แล้วก็สุนทรภู่เขียนเพลงยาวเยอะก็แต่เรามาเรียกว่านิราศ
อ๋อ
นิราศก็คือเพลงยาวคือเขียนเหมือนกับเขียนจดหมายถึงผู้หญิงอ่ะ นะว่ามาถึงตรงนี้ก็คิดถึงเธอนะ ถึงตรงนั้นก็คิดถึงเธอถึงเห็นดอกไม้ก็คิดถึงเธออะไรเงี้ยนะทำนองว่าบอกรักผู้หญิง
ครับ ครับ
แต่สุนทรภู่ท่านก็บอกว่าที่จริงก็ไม่มีสีกาสีเกออะไรแล้ว แต่ว่า เป็นนักกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจก็เลยเขียนถ้ามันให้มันกระชุ่มกระชวยก็เขียนถึงผู้หญิงหน่อย
อ๋อ ครับ
จนนัก วิชาการ ทาง ภาษานะ อาจารย์ประจักษ์ประภา พิทยากรเป็นอาจารย์ของคุณตาเนี่ยนะ ท่านก็บอกไว้ว่า ผู้หญิงเนี่ย เป็นเสมือน อะไรอะ เครื่องทำให้ผู้ชายเนี่ยกระชุ่มกระชวย นะเครื่องทำผู้ชายคือพูดถึงสาวๆแล้วผู้ชายก็เป็นไงนะ
ตื่นเต้นใช่ไหมฮะตื่นเต้น
ตื่นเต้นคึกคัก คึกคักเพราะฉะนั้นการจะเขียน จดหมายเดินทางทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ถ้าเขียนไปเรื่อยๆเห็นนู่นเห็นนี่ มันก็
ธรรมดาใช่ไหมฮะจืดไป
จืดจืดจืดเรียกจืดต้องเอาความคิดถึงผู้หญิงเปรียบเทียบผู้หญิงความของผู้หญิงเข้ามาเนี่ยทำให้มันมีสีสันมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ครับ
จากจดหมาย หนุ่มสาวที่ว่านะต่อมาก็มีจดหมายส่วนตัวถ้าเราจะไปดูภาพยนตร์เก่าๆแก่ๆเนี่ยนะจะเห็นว่าผู้ชายก็เขียนจดหมายฝากเด็กไปไม่มีไปรษณีย์เนี่ยฝากเด็กไปให้ผู้หญิงใช่ไหม
ครับ อ๋อ ครับ
ฝากเด็กไปสุนทรภู่เคยบอกไว้ว่าที่ประวัติศาสตร์เขาเรื่องเล่าไม่รู้จริงหรือเปล่า
ครับ
ว่าผู้ชายจีบผู้หญิงเขียนจดหมาย แต่ว่าผู้ชายเขียนไม่เป็นมาวานสุนทรภู่เขียน
อืม
สุนทรภู่ก็เขียนให้ฝากเด็กไปส่ง เด็กไปส่งให้ผู้หญิงก็อ่านหนังสือไม่ออก รู้จักสุนทรภู่ก็เอาให้สุนทรภู่อ่าน สุนทรภู่ก็อ่านแล้วผู้หญิงก็บอกเอาเขียนตอบไปที
โอ้โห
เขียนตอบทำไปทำมา
เดี๋ยวทีนี้เราจะไม่เป็นส่วนตัวละ
เขียนเองตอบเองก็นึกว่าส่วนตัวใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีจดหมายส่วนตัวขึ้นมานะเราก็เขียนไปถึงคนนู้น อะไรอ่ะ บ้าน บางคนก็เขียนส่วนจดหมายส่วนตัวมันบอกอยู่แล้วไม่เป็นอะไรไม่เป็นรูปแบบ
ครับ
ต้องขึ้นบ้านเลขที่ก่อนใช่ไหมเวลาเราเขียนจากบ้านเลขที่นี้วันที่เท่าไหร่นะเรียนคนนู้นคนนี้เนี่ย คุณตาเขาจำไม่ค่อยได้นะไม่ค่อย ได้อ่านเพราะบางคนเขาก็มีว่า บ้าน ชายที่ว้าเหว
อืม
อะไรเงี้ยคือแทนที่จะเขียนบ้าน <laughs> นะบางทีก็เขียนชายรูปบ้านชายรูปหล่อแต่ว้าเหวอะไรเงี้ยว่า
อ๋อ
วันที่คิดถึงแต่จริงๆวันที่ใช่ไหม
ครับ
วันที่คิดถึงเธอเหลือเกินเงี้ยก็ใส่ไป
ครับ
เรียนก็แทนจะเรียนหนังหรือถึงเขาก็ใส่ไปนะ ก็ไม่ต้องมีวิธีรีตองก็สนุกสนานหรือจีบไปในตัวใช่ไหม
ครับ
เขียนไป แล้วก็ลงท้ายคำลงท้ายก็ด้วยรักและคิดถึงรักมากอะไรก็แล้วแต่คุยกันหรือว่าถ้าเป็นจดหมายส่วนตัวระหว่าง ลูกพ่อก็ได้จดหมายส่วนตัวระหว่างครูกับศิษย์ก็ได้เป็นธุระปะปังเราเรียกจดหมายส่วนตัวแต่ว่า ไม่เป็นอะไรนะไม่เป็นทางการ
ไม่เป็นทางการอ๋อ
ไม่เป็นทางการก็เขียนไปแต่ว่าก็ต้องระวังบ้างเหมือนกันนะการเขียนจดหมายสมัยก่อนก็ต้องระวังหนึ่งกระดาษถ้าเขียนถึงผู้ใหญ่ก็ต้องกระดาษที่มัน อะไรอะ ให้เกียรติกันหน่อย
ครับ
ไม่เจอกระดาษอะไรก็ฉีกฉีกเขียนต้องเรียบร้อยตัดให้เรียบร้อยกระดาษก็เรียบร้อยบางคนก็เขาถือนะผู้ใหญ่บางคนก็ถือเรื่องกระดาษแหมเอาเศษกระดาษเห็นฉันเป็นอะไรนะเอาเศษเศษมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ต้องแบบให้ความสำคัญกับวัสดุเนาะในการเขียน
บางคน ให้ความสำคัญต้องเรียบ บางคนเขาเรียกอะไรอะ เนี้ยบอะ
ครับ
เนี้ยบมันต้องเป็นกระดาษที่ดีกระดาษขาว แต่ผู้ชายก็ ถ้าถือผู้หญิงก็ต้องกระดาษสีชมพูอะไรเงี้ยนะ
อ
แสืดงถึงความรักอย่างนั้นเป็นต้นนะเขาก็มี
ม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีใครเขียนจดหมาย แต่ก็มาแชทกันใช่ไหมอย่างที่ว่าบอกว่า
ครับ
Twitter Facebook ก็มีไลน์มีอะไรแชทเนี่ย
ครับ
บางทีการแชทเนี่ยมันก็ไม่แชทเฉพาะเพื่อนฝูง
ครับ
นะ มันก็อาจจะแชทไปถึงผู้ใหญ่ ก็ส่วนตัวนั่นแหละคือเช่นขอให้ท่านช่วยเหลือบ้างนะขอความช่วยเหลือจากท่านบ้างขอติดต่องานอะไรต่ออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถึงแชทเนี่ย มันไม่ใช่ จดหมายที่เขียนแต่มันก็เป็นหลักฐาน
ครับ
มันจะอยู่ในโทรศัพท์ถ้าเราไม่ลบมันก็จะอยู่อีกนาน ใช่ไหมที่เขาจับโจรจับอะไรกันนะก็จะแชทนี่เลย
อ๋อ
จับได้นี่การแชทก็เหมือนจดหมายที่อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา
อืม แบบว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากกระดาษมาเป็นแบบในหน้าจอโทรศัพท์
ก็แบบ ถ้า ในหน้าจอโทรศัพท์มีอีเมลนะบางคนเรียกอีเมลอะไรก็ว่าไป <laughs> ก็เป็นจดหมายส่วนตัวใช่ไหม
<laughs> ครับ
มันก็เป็นหลักเป็นฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนก็ต้องยังคงระวังต้องคนระวังการใช้คำกับคู่สนทนาเรา
ครับ
เหมือนกับจดหมายราชการ จดหมายส่วนตัวนะ
ครับ
เช่นบางคนก็บอกว่า ผมอยากได้
อืม
อาจารย์ช่วยหน่อยแต่ผมอยากได้ บางคนเขาก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหใช้คำไม่ถูกเลยใช่ไหมใช่ไหม ใช้คำว่ากรุณาได้ไหม
อ
เราจะใช้เขาเนี่ยืใช้เขาก็มีการใช้เขาเนี่ย
ม
วัตถุประสงค์เหมือนกันคือขอให้เขาทำอะไรให้เรา
ครับ
เอาถ้าใช้คำดีใช่ไหม
เขาก็อยากแบบว่าจะช่วยเหลือ
เขาก็อยากช่วยเอาเหมือนหลานบอกว่าเฮ้ยช่วยยกโต๊ะหน่อยสิ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
พี่ครับช่วยผมหน่อยเถอะครับ
อืมแบบว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการพูดการใช้ภาษา
ปรับเปลี่ยน ก็คือต้องการให้เขาช่วยยกโต๊ะอยู่ดีนะ
ครับ
คนรูปหล่อ ช่วยพี่หน่อยเถอะนะอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันก็จะทำให้คนอยากทำมาก
อยากที่จะช่วยมากขึ้นอืม
อยากช่วยมากขึ้น โอ้โหพี่กรุณาผมหน่อยเถอะครับก็คืออยากให้เขาช่วยนั่นแหละนะเหมือนเดิมแต่พูดอย่างไร
ครับ
บางคนบอกว่าเอ้ยฉันเป็นคนตรง
อืม
ไอ้คำว่าคนตรงเนี่ย
เป็นคนตรง
มันไม่ใช่มีประโยชน์กับเราไง
<laughs> ครับ
ไม่มีประโยชน์กับฝ่ายตรงข้าม คือทำให้เกิดศัตรูอีกการตรงก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องพูดจา
อืม แบบโผงผางหรือแบบ
โผงผางขวานผ่าซะ
ครับ
อะไรอยากได้อะไรก็บอกอยากได้ก็อยากได้แต่คำว่าอยากได้เราพูดว่ากรุณา ให้ผมบ้างนะครับ
ครับ
นี่ก็อยากได้ใช่ไหมแต่พูดดีพูดนุ่มพูดนวลเขาก็ให้เราใช่ไหม
ครับ
ขอแบ่งบ้างนะครับ ไม่ใช่เฮ้ยทำไมขี้หวงนักหนานะไม่รู้จักให้คนอื่นเขาบ้าง อันนี้ก็เสียใช่ไหมเพราะการแชทกันก็ต้องใช้คำให้ถูกต้องแต่ถึงผู้ใหญ่ก็ อาจารย์ครับกรุณา นะพี่ครับกรุณาผมหน่อยนะครับอะไรเงี้ยนะในการแชทก็ ใช้คำให้ถูกต้อง มันก็เหมือนจดหมายส่วนตัวนั่นแหละ
อืม
แต่มันใช้คำให้นึกถึงคนอื่นคนอ่านถ้าเป็นเราโดนอย่างนี้ เราจะคิดยังไงนะ
ครับ
การใช้คำบางทีก็ เป็นหลักฐานหนึ่ง
ครับ
สอง ด้านจิตใจของเราด้านจิตใจของเขาเขาตีความผิดหรือเปล่าถ้าเรา แชทไปอย่างนี้นะ
ครับ
เราก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้
ถือว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำใช้ภาษาใช่ไหม
ใช่
แบบว่าดูให้เหมาะสม
แต่คุณตาก็ไม่ได้มาเคร่งครัดว่าจะต้องพิมพ์ให้ถูกเช่นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวอะไรก็แล้วแต่
ครับ เดี๋ยว <laughs> ภาษาวัยรุ่น
ไม่ได้ว่าอะไรภาษาวัยรุ่นนะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยว
ครับ
อยู่เป็นยุคอะไรเนี่ยนะก็ได้ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าถ้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระวังนิดนึง
ครับ อืม
ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ถือแต่คำบางคำเนี่ย เขาไม่ถือเรื่องการใช้คำสมัยใหม่นะแต่เขาถือเรื่องการใช้คำที่ ไม่ให้เกียรติ
ครับ
ไม่ให้เกียรติแต่ต้องระวังเรื่องนี้อย่างเช่น อาจารย์ส่ง เรื่องนี้ให้ผมหน่อยอาจารย์หาเรื่องนี้ให้ผมหน่อยผมอยากได้
ครับ
อย่างเงี้ยก็ไม่ให้เกียรติเราบอกอาจารย์ครับ กรุณา เรื่องนี้ผมหาไม่เจอครับ
ครับ
อาจารย์จะกรุณาผมได้ไหมครับนี่มันก็ใช้เขาเหมือนกันอ่ะ
อืมแบบ ดูนุ่มนวลดูนุ่มนวลกว่า
ดูนวลก็อยากได้เพราะนั้นเนี่ย การ เขียนจดหมายก็ดี การแชทก็ดี
ครับ
ก็เป็นส่วนตัวนี่แหละ
ครับ
ก็ต้องระวังบางเรื่องบางราวเหมือนกัน
อืม ก็ถือว่าการเขียนจดหมายนี่มันก็เริ่มตั้งแต่ที่ว่าเรามีกระดาษใช้
ใช่
ใช่ไหมครับแบบว่า
เออตอนนี้เขียนจดหมายโดยไม่ต้องใช้กระดาษ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้กระดาษแล้วใช้นิ้วรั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 ว
เออเออใช่ใช่ แต่ก็เป็นงานเขียนเหมือนกันนะเทียบกันแต่ว่าก็ทำให้การสื่อสารกันได้
ครับ ครับ
แต่สื่อสารบอกแล้วการสื่อสารจะมีประโยชน์การสื่อสารจะทำให้เกิดความเข้าใจดีต่อกันการสื่อสารจะทำให้รักกันเนี่ย
อืม
เออ
การใช้คำนี่ถือว่าสำคัญมากอ๋อ
คือสำคัญสำคัญมากเขาบอกว่าภาษาช่วย ทำรงสังคมทำให้คนมันรักกันทำให้คนดีกันด้วย
ครับ ดีกัน
ก็ด้วยภาษาทำให้คนเกลียดกันก็ด้วยภาษาอีกเหมือนกันนะเออ
เกลียดกันก็ด้วยภาษา <laughs> ครับ
ไม่ใช่ยากนะอืม
เพราะว่าฉะนั้นก็ถือว่าการเขียนจดหมายส่วนตัวนี่ก็คือเรื่องคำเรื่องภาษาก็ต้อง
ใช่ใช่
คำนึงถึงกาลเทศะ
ใช่
อ๋อ ครับก็ถือว่าเป็นสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับการเขียนจดหมายส่วนตัวนะครับ
อืม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณตามากนะครับที่ช่วยกรุณา
ครับครับครับ
ให้ความรู้นะครับทั้งการใช้ถ้อยคำการคำนึงถึงภาษาที่จะต้องการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับผมนานาสาระกับเรื่องเล่าไทยในอดีตสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ